มาลองดูครับว่าสองระบบจะพาเราหลอดแถวบ่ครับ อันนี้ลงๆแนวนี้ผมบ่ค่อยกินอุ้ย เยอะตัวคนน้อย นี่ก็มีปลาใส่งามๆครับ งามมันกัดปลาหน่อยอยู่ ตัวปกติ ไม่เดียวครับ เนี่ย <laughs> ไม้เดียวครับเมื่อกี้กบยางบริไก่เลย <laughs> แค่นี้ก็ติด <laughs> นี่ไงโอ้ตุ้มดุ โดน โดนครับ ตุ้มดุ โดน โดนครับ แต้มที่สาม กัดเป็นโดน สองระบบ สวัสดีครับสวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาออกไม้ช่วงสี่โมงเย็นครับ แล้วก็แดดอยู่ครับ กับสองระบบครับ แต่ว่าเขาไม้กระถอแล้วครับขับมาบักไกลหนึ่งมีแต่บัวครับไม้ได้ก็ได้เอ็กซ์ซีทำได้ครับนี่ครับสี่โมง โคตรแดด มาลองดูครับว่าสองระบบจะพาเราหลอดแถวบ่ครับ มาลองดู ตีไกลอยู่นะครับตีไปใส่แล้ว สาย พี อี สามรอบ รอบแปดครับคัน แปดขีดสิบเจ็ด พิกัดในตะกร้า TikTok ครับในช่องผมไปหาดูได้ตีโคตรดีอ่ะตามคลิปนั่นเลยครับ ก็ลองดูครับ ตีโคตรไกล ตีโคตรไกลครับ โอ้ พวกก็มีคนขอมาครับตีกบใหม่ มันบ่ค่อยมีหมายตีครับ ถ้ามีลงๆแนวนี้มันก็บ่ค่อยกินอุ้ย <laughs> เยอะตัวคนหน่อย ถ้ามีลงๆแนวนี้มันก็บ่ค่อยกินอุ้ย เยอะตัวคนหน่อย บ่ค่อยกินนี่เนี่ย โอ้ตัวน้อยแฮงครับ ไม้ข่อยลง ลองตีดูครับแต่ว่าปลาใหญ่มันหลายอยู่นะ นี่แต่ว่าสีหน้ามันเป็นบ่งามทีนี้ สีน้ำ มีผลต่อปลาไหมเนี่ย ก็จะเต็มสระปานนี้ ลงบักบัว ไม่ได้ก็มีแต่คนก่อกวน เรื่องเข้ามาบ่ถึงยากว่า โอ้ยไม่เดีย ไม่นี่ก็เคยได้อยู่ครับใส่เหยื่อตัวนี้ล่ะ คุ้มค่าบ่เนาะเขาเข้ามาครับนี่ บักหญ้าครับนี่เว้ยติดกางเกงกันตอนนี้ มานี่ก็เซียนแหตึกประจำครับ คือบ่เนาะ สุดฟังครับออกมาแต่ปุ่น <laughs> หอดนี่ เมื่อตีอยู่นี่ ไม่มีอากาศเลย เดี๋ยวเขามาให้ต่อครับ มานี่ก็เคยได้อยู่นะใส่เหยื่อตัวนี้ สองระบบตี ขยับน้ำตอนลาพาน โอ้ยเยอะตกใจกับตัวนี้ กากระแตก มันตัวหน่อยครับโอกาสจะได้ยากอยู่ อืม อืมดันใส่ <laughs> โอ้ยปลา แม่ก็มีปลาใส่งามครับ งามมันกัดปลาหน่อยอยู่ แต่ว่าปกัดเดียว ไม่เดียวครับ เนี่ย <laughs> ไม้เดียวครับ เนี่ยกบสองระบบ เห็นเป็นสวบ โอ้ย เป็นแต้มครับแต้มแดก สวบปลาจะอยู่ริมๆฝั่ง อืม ทีเดียวก็เกินพอ ดันซิอยู่ ตัวใหญ่นี่แหละครับ ไม่ได้เปิดกล่อง อุ้ยกระตุกเลย จับรถกูตัวนี้จับรถบ่ได้บ่แน่น อุ้ยกัดโหดจัดเจอสองระบบครับ ปกติกบยางบ่ได้ไก่เลย แค่นี้ก็ติด <laughs> อู้เกิน เนี่ยโอ้ยแค่นี้ก็ติดนะครับเนี่ย โอ้ยเกินไปบางที แต่ก็จะเก็บไปถอดกินนะครับ หล่อไอแต้มที่สอง ลึกๆก็โดนครับ อืมไม่เดียวเลยมองนี้ โอ้ปกติว่ากัดนะครับ กบยางนี่บ่ไก่เลย อันนี้กัดดีจัง กัดถดมา เอา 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 โอ้สุดฟังเลย สุดฟังเลย เกินไป ไม่เพิ่งเช็คการ์ด เล็กๆก็โดนครับ อืมไม่เดียวเลยมองนี้ โอ้ปกติโบกัดนะครับ กบยางนี่สบไก่เลย อันนี้กัดดีจัด กัดหัวใจ เอา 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 โอ้สุดฟังเลย สุดฟังเลย เกินไป เฮ้ยบ่โดน บูแน่เลยครับ อู้ตามมาหอบอยู่โอ้ดูดี ตัวใหญ่ อุ้ย ทองกับพ่อทอง อุ้ยคือไงอุ้ยตุ้มดุ โดน โดนครับ อุ้ยตุ้มดุ โดน โดนครับ แต้มที่สาม กัดเป็นโดน สองระบบ ตกใจเอาเลยเว้ย เห็นแต่มันขยับครับ หายเลย เห็นแต่มันขยับ ใหญ่อยู่นะ เป็นเครื่องร้อนนี่หว่า เป็นเครื่องนิ่มแต่ว่าไม่ใหญ่ ไม่จัด บ่คือตีมาได้ไม้แล้วครับ ห้าโมงสามสิบแปดตีมาในชั่วโมงหนึ่งก็ถือว่าได้อยู่ครับสามแต้ม ไม้เดียว ไม้อื่นบ่กัด ดูผมย่ำไม้นี่เจ้าหน้าที่ ตอนนี้ ห้าโมงสี่สิบเก้า กระโดดอยู่ครับสิบนาทีได้อยู่ ก็โอเคครับผมตอนนี้ก็เกือบเกือบหกโมงเย็นนะครับ หลอดเหี่ยวนะครับไม้เดียวนอกนั้นก็บ่กัดครับ กัดกับตัวหน่อยๆคือกับไฟบ่ได้ครับเนี่ยติดซ้าย เข้าหลอมข่วยไว้นะครับมองออกมา ก็ต้องกลับรถไปบน มันแหละครับสองระบบเฮา เป็นผลงานครับเห็นเป็นสวบ พอหลอดแถวนะครับวันนี้ช่วงเย็นๆนะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากลับไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ